เพิ่มเม็ดเลือด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้กุ้งมีความแข็งแรงนะครับ
ใช่ค่ะ เมื่อกุ้งเนี่ยมีปริมาณเม็ดเลือดที่ดีเม็ดเลือดที่เยอะใช่ไหมคะ เวลาที่เจอกับพวกเชื้อต่างๆ ที่จะเข้ามาเนี่ยเม็ดเลือดก็จะเป็นด่านแรกเลยในการที่จะดักจับเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปก่อกวนกุ้งได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับก็กลับมาพบกับรายการสองหมอจ้อทุกเรื่องผมปอนครับ
จุ๋มค่ะ
ครับทุกท่านทราบไหมครับว่าในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยเกษตรกรเลี้ยงผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยให้ความสำคัญกับอะไรบ้างครับจุ๋ม
ก็ในเรื่องของสุขภาพกุ้งค่ะพี่ปอนแล้วก็การจัดการคุณภาพน้ำการจัดการคุณภาพบ่อแล้วก็เรื่องของความแข็งแรงของลูกกุ้งค่ะ
อ๋อแต่จุ๋มทราบไหมครับว่าอัตรารอดของกุ้งในบ่อก็มีความสำคัญเหมือนกัน ถ้ากุ้งมีอัตรารอดที่สูง โอกาสที่เขาจะได้ผลผลิตในบ่อก็จำนวนตันในบ่อ ก็สูงเช่นกันเพราะฉะนั้นอัตรารอดในบ่อเลี้ยงกุ้งของเราก็มีความสำคัญเหมือนกันนั่นเองครับ
อ๋อ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงให้เลี้ยงแล้วได้อัตรารอดเยอะๆล่ะคะพี่ปอน
1เราต้องคุมเชื้อโรคได้2จัดการคุณภาพน้ำได้3เราก็ต้องทำให้ กุ้งมีสุขภาพแข็งแรงมีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กุ้งมีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครับวันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านไปชมเกษตรกรแถวจังหวัดสมุทรสาครที่มีอัตรารอดในบ่อเนี่ยมากกว่า 90% เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ปอน
และทุกท่านก็จะได้รู้ว่าเขามีเทคนิคอย่างไรที่ทำให้เลี้ยงกุ้งได้อัตรารอดมากกว่า 90% 4-5 ขอบติดต่อกันเลย
ใช่แล้วค่ะ
ทำแบบนี้ทุกครั้งก็ได้อัตรารอดอย่างนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่ปอน
ครับไม่รอช้านั้นเราไป พบกับเขาเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับเสี่ยปอน
คลองหม้อแกง สมุทรสาครค่ะพี่ปอน
ก็แอบทราบมาว่าฟาร์มนี้เลี้ยงกุ้งได้อัตรารอด 90% ขึ้นทุกขบเลย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาพี่ปอนมาถามพี่ปอนว่ามีเทคนิคหรือว่าวิธีการจัดการอย่างไรบ้างทำไมถึงเลี้ยงได้อัตรารอดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 90%เลยติดต่อกัน 4-5 ขอบแล้วค่ะตอนนี้เพิ่งลงลูกกุ้งไปเลยจะถามว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างค่ะพี่ปอน
เอา
ก็ตอนแรกคือ
ตั้งแต่วันแรกเลย
ก็คือลงลูกกุ้งอะครับตอนแรกผมจะไม่ให้อาหารคือปล่อยให้แบบปรับสภาพน้ำได้ก่อน แล้วก็วันสองเพิ่งจะเริ่มให้อาหารครับก็คือ190,000ผมให้โลครึ่งครับ
มื้อเดียว190,000โล
แล้ว
ใช่ใช่
ครึ่ง
ซึ่งเป็น อาหารเบอร์
เบอร์หนึ่งครับ
หนึ่งก็คือเล็กมาก
ใช่
อันนั้น ก็มีการเสริม
ใช่ครับพวกลุมตับครับแล้วก็ตัวเพิ่มภูมิคุ้มกันครับ แล้วก็ตัวคุม EFP ก็ตัวคุมแบคทีเรียครับ
ก็อาหารเบอร์หนึ่งนี้ก็คลุกได้เลยก็เป็นตัวบำรุงตับ
ได้ครับ ใช่ครับ
ตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวควบคุม ESP กับแบคทีเรีย
ใช่ใช่
อย่างนี้อัตราการผสมอะค่ะ ไปลงไปในอาหารเนี่ยพี่ปอนใช้อัตราเท่าไหร่คะ
5 กรัมต่อกิโลครับ
5 กรัมต่ออาหาร1 กิโลกรัมทุกตัวตัวละ5
ใช่
กรัมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อืม แล้วกี่วันกุ้งถึงเข้ายออะครับ
อ่า ประมาณ นี่เข้าประมาณ3 วันครับ
3 วันก็เข้ายอแล้ว
3 วันเข้า ใช่ครับแต่ยังคือเช็คเหยื่อไม่ได้
อ๋อ
อ๋อแล้วเช็คเหยื่อได้ตอนช่วงไหนคะ
จะใช้
ประมาณ7 วัน 7 วัน
7 วันก็คือเอาอาหารไปใส่ในยอก็คือ
กินหมดครับ
ก็กินหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วเรื่องจัดการคุณภาพน้ำในบ่อครับมีการจัดการยังไงบ้าง
อาทิตย์แรกคือยังไม่ทำอะไรครับแต่
อืม
10 วันขึ้นไปคือจะเริ่มดูดเหยื่อแล้ว
ครับแล้ว มีการฆ่าเชื้อไหมครับในบ่อเลี้ยง
มีครับ 5 วัน ผมจะตั้งโปรแกรมเลย5
ก็ค
วันตัดเชื้อ5 วันตัดเชื้อครับ
ือหลังจากลงกุ้งไป5 วันก็คือฆ่าเชื้อในน้ำด้วยหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฆ่าด้วย
เป็นตัวกระป๋องครับ
อ๋อก็จะเป็นตัว
ออกซิโฟ
ออกซิโป
ออกซิโปใช่ใช่ครับ
เป็นตัวโพแทสเซียมโปรออกซิโมโนซัลเฟต
ใช่ครับ
อืมแล้วบ่อนี้เคยเป็นหัวเหลืองไหมครับ
เคยเป็นครับแต่นานมากครับ
อืม
นานนานหลายปีแล้วครับ
หลังจากนั้นก็ไม่มีเป็นหัวเหลืองอีกเลย
ไม่เป็นเลยครับไม่เป็น
เดี๋ยวงั้นขออนุญาตพาทุกท่านไปดูกุ้งในบ่อหน่อยครับว่า
ได้ได้
กุ้งที่เข้ายอเร็วมากเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ได้ครับงั้นไปดูกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมายกยอดูกันนะคะ ว่ากุ้งในยอเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้กุ้งกี่วันคะพี่ปอน
20 วันครับ
20 วัน20 วันเข้ายอขนาดนี้เลยเหรอคะ ดีดีมากเลยตัวก็ ใสเสมอกัน ใช่ค่ะ
ค่ะและจากข้อมูลในตารางที่เห็นนะคะ ก็คือจะเป็นข้อมูลแสดงผลการเลี้ยงกุ้งของเสี่ยปอนของหม้อแกงที่เปรียบเทียบ ผลผลิตอัตรารอดของกุ้งก่อนใช้ผลิตภัณฑ์แพคโกและหลังใช้ผลิตภัณฑ์แพคโกเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันในกุ้งค่ะ จากตารางด้านบนนะคะ จะเป็นข้อมูลก่อนที่จะมีการใช้ผลิตภัณฑ์แพคโกค่ะ ที่การเลี้ยงอยู่ที่ระยะเวลา 80 วันเนี่ยค่ะอัตราการปล่อยกุ้งอยู่ที่ 150,000 ตัวต่อไร่นะคะ จะเห็นได้ว่ามีอัตรารอดอยู่ที่ 81.6% ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการนำผลิตภัณฑ์แพคโกเนี่ยค่ะเข้ามาใช้เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ โดยครั้งแรกที่ใช้เนี่ยค่ะ มีการเลี้ยงกุ้งอยู่ที่ระยะเวลา 99 วัน และมีอัตราการปล่อยกุ้งเนี่ยอยู่ที่ 150,000 ตัวนะคะมีอัตรารอดอยู่ที่ 92.8% และหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการเลี้ยงกุ้งขอบใหม่และเลี้ยงอยู่ที่ระยะเวลา 80 วัน ปล่อยกุ้งเพิ่มขึ้นมาเป็น 200,000 ตัวต่อไร่นะคะ มีอัตรารอดจากการเลี้ยงเนี่ยค่ะอยู่ที่ 90.2% ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหลังจากมีการใช้ผลิตภัณฑ์แพคโกนะคะ อัตรารอดของกุ้งเนี่ยค่ะ เพิ่มขึ้นมาจาก 81% เป็นไม่ต่ำกว่า 90% ติดต่อกัน 2 ขอบค่ะ
ครับและนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งครับสำหรับเสี่ยปอน
ของหม้อแกงบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ปอน
ที่นำมาใช้ในการเลี้ยงกุ้งนะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลย
ใช่ค่ะจัดการอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงกุ้งเลยมีอัตรารอดที่สูง90ไม่ต่ำกว่า 90%เลยค่ะพี่ปอน
ก็เริ่มด้วยการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและเสริมความแข็งแรงให้กับกุ้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะ
ตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันก็จะคือตัวแพคโกใช่ไหมคะพี่ปอน
ใช่ครับตัวเทคโกนี่ก็จะเป็น ตัวเบต้ากลูแคนและก็โมโนโอลิโกแซคคาไรด์
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์นี้และรวมถึงสารอื่นๆอีกมากมาย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะไปเพิ่มเม็ดเลือด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้กุ้งมีความแข็งแรงนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อกุ้งเนี่ยมีปริมาณเม็ดเลือดที่ดีเม็ดเลือดที่เยอะใช่ไหมคะเวลาที่เจอกับพวกเชื้อต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ยเม็ดเลือดก็จะเป็นด่านแรกเลยในการที่จะดักจับเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปก่อกวนกุ้งได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้ก็จะมีการลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียและ EHP ด้วย
ใช่ค่ะในส่วนของเรื่องของการควบคุมปริมาณเชื้อ EHP เนี่ยค่ะก็จะใช้ตัวของไมโครเฮิร์บค่ะในอัตราส่วนเนี่ย5 กรัมต่ออาหาร1 กิโลค่ะพี่ปอน
ครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของคุณภาพน้ำเนี่ยเสี่ยปอนก็จะมีการลงยาฆ่าเชื้อทุกๆ5วันหลังจากลงกุ้งแต่วันแรกเลย
ใช่ค่ะเป็นตัวออกซิโปค่ะพี่ปอน
ออกซิโปก็จะเป็นโพแทสเซียมโปรออกซิโมโนซัลเฟต
ใช่ค่ะที่มีเปอร์เซ็นต์ active oxygen ค่อนข้างสูงเลยค่ะพี่ปอน
ก็จะสามารถควบคุมเชื้อปริมาณเชื้อในแบคทีเรียในน้ำได้ดี
ใช่ค่ะนอกจากควบคุมเชื้อแบคทีเรียในน้ำได้ในเรื่องของการลดความเสี่ยงจากเชื้อไวรัสก็ทำได้ด้วยค่ะพี่ปอน
ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะครับว่าบ่อด้านหลังเราเนี่ยเคยเป็นหัวเหลืองมาก่อน
อืมใช่แล้วค่ะ
หลังจากที่มีการใช้ตัวกระตุ้นภูมิแล้วก็ควบคุมปริมาณเชื้อในน้ำไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียและไวรัสเนี่ยยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็สามารถจัดการได้
อย่างนี้ก็
หัวเหลืองในบ่อก็ไม่เกิดอีกเลย
ใช่ค่ะมีการจัดการทั้งสุขภาพกุ้งแล้วก็บ้านของกุ้งเลยค่ะพี่ปอน
ก็จัดการควบคู่ไปด้วยกันทำให้กุ้งมีสุขภาพดีตลอดการเลี้ยง
ใช่ค่ะ3 วันกุ้งเข้ายอแล้วนะคะพี่ปอน7 วันเช็คอาหารได้แล้วค่ะ
ได้ ครับตลอดการเลี้ยง ทุกขบที่ผ่านมาก็ได้ไซส์ใหญ่ตันเยอะแล้วก็วันสั้นด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ฝากสาระดีๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ และครั้งหน้าเรามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกแน่นอนครับ ก็ฝากทุกท่านติดตามผมสองคนกันด้วยนะครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ